นะครับท่านแรกครับ พี่โอยศกรหิรันครับ ประธานกรรมการบริษัท Star Hunter Entertainment จำกัดครับ เชิญพี่โอเลยนะครับ แล้วก็ท่านต่อมาครับ พี่เฟิร์สครับชนันลาภอนันต์ลุ่งนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Star Hunter Entertainment จำกัดครับ และอีกหนึ่งท่านสำคัญครับ คุณป๊อปปี้ผ่านศึกธงรบนะครับ กรรมการผู้จัดการร่วม iQIYI ประเทศไทยครับ เชิญเลยครับ ทั้ง สาม ท่านนะครับ สวัสดีทั้ง สาม ท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ พี่ป๊อปปี้เชิญนั่งตรงกลางได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่พี่โอกันดีกว่านะครับ จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ เพราะว่า Star Hunter จริงๆ ดังเรื่องซีรีส์มากๆทำไมถึงมาทำภาพยนตร์ด้วยครับ
ใช่ครับ จริงๆ Star Hunter เนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของซีรีส์มาเกือบ สิบ ปีแล้วเราเป็นเจ้าแรกในการการทำซีรีส์เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเราเริ่มมีการพูดคุยโปรเจกต์กันกับพี่เฟิร์สซึ่งเป็น partner ในบริษัทกันว่าเราควรจะมีอะไรใหม่ๆ ซึ่งเราก็อยากจะเป็นผู้นำด้าน Content Provider เราก็เลยคุยกันว่า อุ้ยน่าสนใจนะ ถ้าเราจะได้ทำภาพยนตร์เรื่องร่วมกันกับ partner ดีๆ อย่าง iQIYI ดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดมาเป็นในส่วนของโปรเจกต์พิเศษ ซึ่งก็หากันอยู่นานนะฮะว่าจะเป็นเรื่องไหนที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทย รวมถึงทั้งทำยังไง เรารู้สึกว่าเหมือนกับสำสำนึกรักบ้านเกิดเนาะ
ครับ
เราเองก็อยากจะหาซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยให้ไปไกลในระดับโลกให้ได้ ก็เลยมีการคิดโปรเจกต์หลักๆ คนที่คิดโปรเจกต์เลยเนี่ยคือพี่เฟิร์สถือว่าเป็นคนดูแลโปรเจกต์หลักทั้งหมดเลย เป็นคนที่ทุ่มเทมากที่สุด แล้วก็ได้นำโปรเจกต์นี้แหละมาคุยกับทาง iQIYI ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็เป็น partner กับ iQIYI มาตั้งแต่แรก ถือว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในการเข้าไปอยู่ในใน iQIYI แพลตฟอร์มที่มาในเมืองไทยแรก ๆ เลย ก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นโปรเจกต์พิเศษขึ้นมา จนกลายเป็นตาโขนในวันนี้ครับ
ครับ พี่เฟิร์สครับทำไมต้องเป็น iQIYI ครับ
เอ่อจริง ๆ แล้วณตอนนั้นนะครับเวลาเราคิดมาที่พี่โอแจ้งไปเลยครับว่าสุดท้ายแล้ว partner คนแรก ๆ ที่เราคิดถึงก็คงเป็น iQIYI เวลาเวลา iQIYI มาเมืองไทยก็คิดถึง Star Hunter ก่อน เวลาเราอยากทำอะไรใหม่ๆครับอย่างเช่นเราอยากทำภาพยนตร์เนี่ยเราก็เลยคิดถึงเขาก่อน แล้วด้วยความน่ารักครับไม่ว่าเราจะเสนออะไรอย่างเงี้ย iQIYI ก็ตอบรับเราอย่างดีเสมอครับทำให้โปรเจกต์นี้มันก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทั้งๆที่จริงๆแล้ว iQIYI ไม่เคยทำภาพยนตร์ในไทยมาก่อนเลยแม้แต่เรื่องเดียว เรากลายเป็นเรื่องแรกหลาย ๆ อย่าง process ก็คงเชื่อว่าก็คงไปสู้รบตบมือกันมายากลำบากนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ ครับที่ iQIYI แบบว่าเอ็นดู Star Hunter มาโดยสม่ำเสมอครับผมก็เลยเกิดเป็นตาโขนขึ้นมาครับ
ครับผมมาคุยกับพี่ป๊อปปี้บ้างดีกว่านะครับจริงๆเขาบอกอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยจริงๆ
ครับผม ครับ
Star Hunter ก็เด่นเรื่องของซีรีส์อย่างที่พี่โอบอกมานะครับเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย แต่เนี่ยคือภาพยนตร์เรื่องแรกครับ อะไรคือทำให้ iQIYI รู้สึกมั่นใจมาเริ่มโปรเจกต์แรกครั้งนี้กับ Star Hunter ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องแรกแหละครับเอาจริงๆนะคือคือเอ่อ Star Hunter Entertainment เป็นบริษัทที่เราเชื่อมั่นในเรื่องของการแบบความมุ่งมั่นในการตั้งใจในการทำงาน แล้วก็ ผลิตผลงานที่มีคุณภาพให้กับตลาดอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมเหมือนที่พี่โอกับคุณเฟิร์สบอกไปเมื่อสักครู่เลยว่าแบบไม่ว่าจะเป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกที่ซีรีส์วายเรื่องแรกนะวันนั้น iQIYI ประเทศไทยก็เลือกที่จะจับมือแล้วก็ส่งออกมันไปด้วยกัน จนกระทั่งมันมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งชื่อว่ามังกรกินใหญ่
ครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆ iQIYI เราทำงานกับมอสแบงค์นักแสดงสองคนคู่หนึ่งเนี่ยมาตั้งแต่เรื่องแรกเลยซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นซีรีส์ที่แบบคนพูดถึงอยู่เลยอ่ะมันเป็นตำนานมากๆในสำหรับแบบหมวดหมู่ซีรีส์ที่เกิดขึ้น แล้วก็นอกจาก format ของมอสเอง Star Hunter เองก็ยังมีคุณมิที่เป็นผู้กำกับเรื่องนั้นด้วยนะครับผมที่เป็น format ซีรีส์
อ่า
ทีนี้พอวันหนึ่งที่ Star Hunter ตัดสินใจที่บอกว่าเฮ้ยจะมาทำภาพยนตร์เรื่องแรก ตาโขนแน่นอนว่ามันมีกลุ่มคนที่มันเป็นเหมือน Avenger Team อยู่อะ iQIYI เราไม่ลังเลที่จะตัดสินใจที่จะกระโจนเข้ามาร่วมกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นในความเป็นครั้งแรกของของทีม Avenger ครั้งนี้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราพาตัวเองไปได้เหนือจุดที่ทุกคนเคยพาไป แล้วก็วันนี้จริงๆแล้วหลังจากโปรเจกต์นี้มันเกิด set up format เนี้ยมันเกิดจากการเจอนักแสดงที่แบบโอ้ทุกคนเปล่งแสงหมดเลยอะในการทำงานเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวผมเองที่ได้มีโอกาสแบบ อยู่ในกระบวนการด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เห็นแล้วว่าทุกคนแบบมีมีแสงของตัวเอง เวลาเข้าไปดูมันก็เหมือนแบบไม่ผิดหวังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อได้ว่าแบบอยากให้ทุกคนที่เข้ามาจอยกับแบบพันธมิตรครั้งนี้เลยครับผมได้ประสบการณ์เดียวกัน แล้วก็ถึงเป็นที่มาที่ทำไม iQIYI ถึงเลือกจับมือกับโปรเจกต์นี้ครั้งแรกด้วยกันเช่นกันครับ
มีเรื่องแรกออกมาแล้วจะมีโอกาสมีเรื่องสองสามสี่ตามมาไหมฮะ
อ่า เดี๋ยวคอยดูอยากได้รับการ support ก่อนจริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้ผมว่ามันเป็นการการรวบรวมของพันธมิตรทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะวันนี้จริงๆถ้าเกิดว่า feedback ทุกคนมายังไงก็แน่นอนครับว่าจะมีการเดินทางกันต่อไปในระยะยาวกันแน่นอน
รอดู feedback เรื่องแรกก่อน
รอดู
เยี่ยมไปเลยครับ ก่อนจากกันครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ กับภาพยนตร์เรื่องตาโขนทั้งสามท่านเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากพี่โอก่อนก็ได้ครับ เชิญเลยครับ
อันดับแรกเรื่องนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของค่าย Star Hunter Entertainment ซึ่งก็มีพันธมิตรที่ดีเสมอมากับ iQIYI ที่สำคัญต้องขอบคุณกับกระทรวงวัฒนธรรม และสมาคมของคอนเทนต์ไทยด้วยนะครับ ที่ช่วยส่งเสริมรวมถึงทั้งการท่องเที่ยว แล้วก็ทททนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายหน่วยงานที่พอเรานำโปรเจกต์นี้ไปเสนอทุกคนพร้อมแบบอ้าแขนรับแล้วก็ support เต็มที่ ขอบคุณกับทีมนักแสดงที่เสียสละเวลานะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่มอส เดียน่า แม่นกน้อย ต้องเต แฟรงค์ ตัวเล็กทั้งหลาย เจแปน และก็หนุ่มน้อย พี่เนียของเราของเราแล้วก็มีในส่วนของผู้กำกับที่ทุ่มเทมากๆกับพี่มิ และที่สำคัญคือทีมงานทุกคนเนี่ยทำงานกัน สอง ปีนะฮะ คือปีแรกเป็นการศึกษาค้นคว้าเรื่องของการประเพณีวัฒนธรรม จะทำยังไงให้มัน blend เข้าไปอยู่ในภาพยนตร์นี้ได้ดีที่สุด และมันเป็นความตั้งใจของ Star Hunter แล้วก็ iQIYI มาก ที่อยากจะให้ตัวนี้เป็น masterpiece ของเราจริงๆ แล้วก็อยากให้มันมีเขาเรียกว่าภาพยนตร์เรื่องต่อๆไป ดังนั้นเนี่ยทุกคนในที่นี้ตั้งใจแล้วก็เต็มที่กันมากๆ ฝากตาโขนไว้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ พี่เฟิร์สครับ
ครับก็ เออพี่โอพูดหมดแล้ว <laughs> พี่โอพูดครบหมดเลยครับก็จริงๆแล้วก็อยากฝากครับเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนเต็มที่กันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ งานทีมงานหลังบ้านนะครับจริงๆผมต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดก็คงไล่ไม่หมดมีมาเยอะมากทั้งทีมงานนะครับแล้วก็ขอบคุณทางฝั่ง iQIYI ทาง Star Hunter เองที่ก็ตอบรับอย่างนี้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทางฝั่งผู้กำกับน้องมิหรือว่าทีมตากล้องทีมทุกคนจริงโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มต้นมาจากทุกคนช่วยกันจริงๆครับทุกคนช่วยกันคิดทุกคนช่วยกันทำทุกคนช่วยกันวางแผนอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงนักแสดงด้วยผมจะบอกว่าแรกๆก็ตื่นเต้นในการติดต่อไปหาเพราะว่าปกติทำซีรีส์วายเนี่ยเราจะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเด็กผู้ชายหน้าใหม่แต่พอเนี้ยต้องติดต่อไปหาแบบเดียน่าติดต่อไปหาต้องเตแม่นกน้อยน้องแฟรงค์อะไรก็ตามเนี่ยเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบตอบรับอย่างแบบรวดเร็วแล้วก็เต็มที่กับงานนี้งานนี้พอหนังมันไม่ใช่หนังกรุงเทพเนาะเป็นหนังแบบอีสานเนี่ยแน่นอนว่าเราลุยครับออกไปต่างจังหวัดกันก็เหนื่อยมากแต่ไม่เคยได้ยินคำไหนว่าใครบ่นเลยแม้แต่กระทั่งวันนั้นผมแซวเดียน่าว่าเดียน่า reaction บอกว่าหน้าสดก็เราจะเห็นหน้าสดเดียน่าครั้งแรกใช่ไหมฮะในหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยครับสำหรับภาพยนตร์ตาโขนนะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
ขอบคุณพี่เฟิร์สนะครับ ผมว่าคนที่ยากที่สุดคือพี่ป๊อกนี่แหละฮะ มีอะไรอยากจะฝากสุดท้ายไหมครับ
ผมเสริมแล้วกันครับเมื่อกี้มีแตะไปนิดนึงเรื่องของนักแสดงเนาะผมผมว่าเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปชมในความแบบสนใจเนื้อหาคอนเทนต์เอยหรือว่า format รูปร่างหน้าตาของหนังเรื่องนี้เองก็ตามอะไรเงี้ยครับผมนอกเหนือจากนั้นแฟนคลับนักแสดงของแต่ละคนเนี่ยไปดูเราไม่ผิดหวังแน่นอนจริงๆยกตัวอย่างแบบอย่างน้องมอสอย่างเงี้ยผมได้มีโอกาสคุยด้วยส่วนตัวแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยผมมี passion ในการเป็นนักแสดงมากเลยในการแบบอยากเป็นนักแสดงคุณภาพอยากเป็นนักแสดงแบบพัฒนา career path เข้าไปอีกอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้เข้าไปดูอะจะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมนักแสดงกลุ่มนี้ถึงเป็นนักแสดงที่อยากจะพัฒนาตัวเองในสายงานอาชีพนี้อีกอะไรเงี้ยครับผมผมก็เชื่อว่าไปดูไม่ว่าคุณจะมีโจทย์ให้ตัวเองแบบไหนหรือไปดูด้วย เนื้อเงื่อนไขอะไรก็ตามอะไรเงี้ยคุณจะไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้แน่นอนครับผม
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารด้วยนะครับ
เดียวได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ขอขอบคุณ partner เราด้วยครับจริงๆเมื่อกี้พูดถึงทุกคนไปแล้วนะครับ
ได้ครับ
partner เราวันนี้ก็ขอบคุณทาง เอส เอฟ นะครับที่อนุเคราะห์สถานที่ให้เรานะครับแล้วก็ partner สำคัญของเราก็คือทาง Spicy Disc นะครับที่ทำเพลงเพราะๆให้เรานะครับผมและเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะอีกไม่นานจะมีปล่อยอีกเพลงหนึ่งมาครับจากทางอีกค่ายหนึ่งก็คิดว่าทุกคนคงได้รับชมรับฟังอย่างเขาเรียกว่าอิ่มเอมแล้วก็สนุกไปกับหนังซึ้งไปกับหนังเศร้าไปกับหนังนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยให้กับผู้บริหารทั้ง สาม ท่านเลยนะครับ ขอบคุณมาก